บอกเลยกูอ้วนกูอ้วนกูอ้วนไอ้เหี้ยปกติแม่งบอกเลยแม่งโกรธอ่ะ เรียกชื่อมาอะไรไม่ได้เลยด้วย
เฮ้ยอะไรวะไม่เกี่ยวกับฉันวะ
เล็กไง
บอกว่าเล็ก
เล็กเล็กยังโกรธอ่ะ
ของฉันเล็ก
เรียกชื่อมาอะไรไม่ได้อ่ะ
ใครวะ
มึงอะไรที่ตอนนี้กูอ้วนกูไม่มีอะไรกูอ้วน
เล็กเล็กอะไรมันเกี่ยวอะไรกูวะเนี่ย
กูโยงได้อ่ะกูเซียน
แม่ง
มันชื่อเล็กไง
แล้วแม่งไป
ถ้าทางกลางจะไม่ได้กินอะไรเลย
เมียจิวไว้หน้าเพื่อนหน่อย
เพื่อนหน่อย
เออหน้าเพื่อนหน่อยเมื่อกี้บอกเฮ้ยการกินอะไรเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเว้ยอิ่มแล้วไม่กินอิ่มแล้วแม่งสั่งเป็นชุด มึงกับกลัวไม่ต้องมีฟอร์มหรอก มึงได้ใครกูก็ดีใจด้วย
แบ่งกูด้วยนะมึง
ไอ้เพื่อนกูรสนิยมไม่ ตกขนาดนี้วะ
เออ
หน้าแม่งมันดอก
เออหน้ามึงกูตายหาย
ไม่อร่อยทุกอย่างเลยว่ะ ไม่อร่อยทุกอย่าง
ไม่อร่อยจริงไปโอ้โหแม่ง
ได้ไหมอ่ะ
กูจะบอกให้ไปใส่พริก
เหลือปูแล้ว
มันจืดมากรสชาติมันไม่มีรสอะไรเลยอะ
ไม่นี่รสจัดแล้ว
ไม่เผ็ดเลยนะ
ไอ้ปอนบะหวิวไปใส่มะละกอหน่อยดิผมว่ามันบอกว่าแม่งไม่อยู่
ไปตามใหม่นี่
เปรี้ยวอย่างเดียว
ไปเอาจานไปช่วยกันติ
บางทีโอ้โหกูผิดระเบียบ กูก็ไม่สวย
เดี๋ยวโดนกัดด้วยเดี๋ยวโดนกัดด้วย
ขอให้คนรักมึงมีเลขคนเดียวก็พอแล้ว
นี่
ไม่มันยังไงวะรับอารมณ์มันไม่ทันเลยเนี่ยจิว เดี๋ยวมันก็ด่าเดี๋ยวมันก็ชม
อารมณ์พูดเนี่ยมันปนแปรแกไม่รู้เหรอ
ไฟท้องอ่ะเนี่ย
เออไวทองไอ้เหี้ยนี่ไวทอง
วันนี้มันลอกกูมันนึกว่ามันจะลอกกูง่ายๆวันพระมีวันเดียวเว้ย ไม่ใช่มันจะมาตะล่อมตะล่อมกูแล้วกูจะยอม วันนี้กูลืมวันนี้กูเผลอใจ
จริงๆอ่ะอยู่บ้านดีแล้วกัน
วันนี้กูเผลอใจ
เหนื่อยเหนื่อยกว่าเดิม
อารมณ์อ่ะมันมีอ่ะ บอกเหนื่อย
มานึกว่าจะผ่อนคลาย เครียดเก่า มาด้วยผ่อนคลายซะหน่อย เครียดเก่าเลย อะไรก็ไม่รู้
กูอยู่เชียงใหม่ จะทำอะไรก็ทำ เรียกชื่อกูดังๆทีนึง เหมือนมึงทันเราทันใช่ไหมเป่าปิ๊ดทีนึงก็
พิษไหนอะไร
เป่าปิ๊ดเป่า
เป่าพิษเหรอ
ตีน ก็หน้าไงปิ๊ดหนึ่งพ่อมันมาสองปิ๊ดแม่มันมาสามปิ๊ดลูกมันมาไง
ได้ข่าวรู้ไหม ก่อนหน้ารู้จักไหม
อันนี้มัน
เด็กบ้านนอก
บ้านนอก ทีวีแม่งขาวดำยังไม่ขาวสียังไม่มีเลย
เนี่ยแม่งมีมันเกิดทันอยู่คนเดียวเนี่ยบ่นอยู่นั่นแหละ
อะไรไม่เคยดู
ไม่เคยรุ่นกูมันทาเคชิไอ้มดแดง
นี่
รุ่นเดียวกันแหละ
คนละเรื่องกัน
บุสก้า ทันป่ะไม่ทันได้ไงรุ่นเดียวกันมึงยังไม่ทันได้ไง
เฮ้ย ของกูมันรุ่นหน้ากากเสือแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้บุสก้าที่มันแต่งชุดหมีอ่ะที่มันหมีมันมงกุฎอ่ะ
ฉันไม่รู้ฉันรู้แต่โดเรมอนเนาะ
นี่ผู้หญิงเขาไม่ดู
อืม
ยุคฉันมันยุค
บูสก้ารู้จักเหรอตัวเองอันนี้เขาอยู่เชียงใหม่เขาช้ากว่าเราถ้ากรุงเทพจะรู้จักไอ้กอนด้า
มัน
ฉันไม่ได้อยู่เชียงใหม่เลยเนอะแป๊บเนาะ
ไอ้ตัวหุ่นสีแดงไอ้โกลเด้น
ไอ้บ้า
ตัวสีทองอ่ะ
ไม่มีโอกาสได้
กอนด้ามึงรู้จักเหรอวะ
เออไอ้เหี้ยกู
ไม่มีโอกาสได้อธิบาย
คนละยุคกับมึงมึงโตเลยคนเดียวไอ้เหี้ย
แทรก ไม่ได้
มันต้องรุ่นเดียวกันเดี๋ยวมันต้องรู้สิ
แบบโตกรุงเทพ
เขาไม่ได้อยู่เชียงใหม่
หลานมันจะฟังเพราะอะไร เราเอาความถูกต้องคุยกับมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ ไม่ได้ติเราจะให้มันคิดเอง อย่างมันบอกแม่มันบอกว่าเฮ้ยต้องขยันอ่านหนังสือนะ อ่านหนังสือนะติมันเบื่อไงทำไมไม่อ่านหนังสือ โตแล้วคิดเองดิ
เออ
ไอ้ห่า วันนี้กูเป็นคนช่างสังเกต
เฮ้ยโพสเสร็จปั๊บเดี๋ยวลงนะ
โพสอะไร
เนี่ยลง
แม่งเหมือนจริง
เป็นอาทิตย์ละเป็นอาทิตย์ละเป็นอาทิตย์กว่าแล้วเพราะกูไม่ได้เข้ามา5 วันแล้วก่อนที่จะมาเชียงใหม่ไม่ได้เข้าเลย กูทนไม่ได้
ทนไม่ได้เชื่อไหมมันยอมรับแล้วแป้นมัน
ยุงมันเยอะยุงมันเยอะ
แล้วมันเคลียร์อะไร
ทนไม่ได้
ไม่ยุงมันเยอะไอ้เหี้ยน้ำเน่า
แล้วมันเคลียร์อะไร แล้วมันเคลียร์อะไร
โตแล้วคิดเองดิ เหี้ยมีลูกยังไม่เคยสอนลูกขนาดนี้เลย คิดเองดิ
บอกแล้ว ทำไม
ตอบไม่ถูกเลยมันโอ้อย่างเดียว
รู้แล้วว่ากังทำไมไม่กล้ามากังไม่กล้ามาเพราะอะไร กลัว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ใครสั่งว่าน้ำแตงโมอ๋อกลางสั่ง
กลัว กลัวโดนชาปนกิจ
โอ้ยกินน้ำแตงโม
โอ๊ยน้ำแตงโม
อะไรวะ
ไอ้สองคนมันบ้าเหรอวะคนกินน้ำแตงโมก็ต้องอุทานว่าเฮ้ยกินน้ำแตงโม
มันเชื่อว่าไม่แข็ง
เฮ้ย ทำไมเธอจะทำร้ายตัวเองขนาดนี้
กูจำได้กูเป็นคนขี้สังเกต
แม่งรู้ไปหมด
กูเป็นคนจับผิดเก่ง กูจริงๆกูน่าเรียนบัญชีนะไอ้เนี่ย กูจำหมดอะนะคิดว่าอะไร ผลงานชิ้นโบแดง ไม่ได้ใส่ร้ายเลย นี่พูดเนื้อ
แย่แล้ว
กูไม่เสือกเลยอ่ะ ยายน้อง วัยรุ่นยอมรับเลยใช่ไหม
กูบอกแล้ว3 ที
ไหวเหรอวะ
3 ที
อ๋อ แม่งเก่งกับปากว่ะ3 ทีอ่ะ
จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทางชีวิตและหัวใจ
ว่าจะมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันนั้นใจ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง
จากฉันคนเดิ
โอ้มันต้องเอาคนละ
ม
ไม่ได้ว่ะ
จากรักไม่เป็น
อยู่นี่นั่งกิน
ก็นานแล้วเหมือนกันนะแต่สุกี้เผาเนี่ย
เธอเกมอะไรนะเกมตบยุงเหรอ
อร่อยอยู่แล้ว
ไม่รู้ถามหลานฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันมีตบยุงตบเลยให้อีเขาดูดิอีเขาจะได้รู้
เดี๋ยวอีเล่นเกมตบยุงมั้ง
เก็บซูชิถูกกว่า
โอ๊ยเจ๋า
เฮ้ยมึงต้องไม่ต้องมีคนด้วย
รู้จักรู้จัก
เดี๋ยวเขาบอกหนูไม่รู้จักพี่
ใช่ จำได้ ถามเบาบิวด้วย
เออไม่แล้วถามบอกว่าคนนั้นไม่มาด้วยเหรอ
ใช่ใช่ ไม่ต้องไปถามถึงบุคคลที่สามไม่ดี
ไม่ดีมานั่งเมื่อกี้ปุ๊บเบาหวิวเมื่อวันนั้นเขามาหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะเสียใจ ไอ้แต่กูจำได้จริง
มีคอ
เวลาขอมาแล้วดำลง
เฮ้ย
อันขนาดไหน
เดี๋ยวพูดอะไรเนี่ยเบาหวิวเกรงใจเขาหน่อย
เจอแต่โฟกเต่าอยู่ที่บ้านเจอแต่โฟกเต่า
เจอแต่รถเปล่าไม่มีรถดำไม่มีรถดิน
เจอแต่โฟกเต่า
เอาเป่าตังค์เลย
อะไร
เป่าตังค์
ทำไม
เอามาสิ
ไม่
เอามาดูก่อน
กูมีแค่200เอง
หมดแล้ว
กูเต็มที่แล้วเนี่ย
หมดตัว ทุ่มสุดตัว
เต็มที่
เฮียกูพูดถูกเลยมึงเอามา200เนี่ย
เมียให้มา200
ค่ากับข้าวพรุ่งนี้
โอ้โห แป๊บ ที่บ้านพรุ่งนี้ไม่มีกิน
เฮ้ย200นี่ค่ากับข้าวเมียพรุ่งนี้
ให้กู100นึงเฮียไม่เป็นไรอยากให้กูได้แล้วกัน ถ้ากูได้มึงก็พลิกขาเลยอ่ะ พลิกขาเลยอ่ะ
พลิกขาเลยเหรอ
เออ
พลิกขาเลยนะ
ไม่ขาพลิกขาก็ขาพี่อ่ะ
พี่ขาพี่
โอ้โหแม่งหักมุมเลยเว้ย มึง กูว่าสู้ตายตัวกูเล็กแต่กูสู้ตายไว้ลาย กูเอาเกยพับเกยแบบไอ้การนั่งถึงแรงเยอะ
ถ้าจะชอบกินเส้นหมี่นะเนี่ย
ไม่เล็กเล็กน่าจะ